ดู action ขัดตอนลงดิ โชว์มาริเนอร์หน่อยดิ
เออมารีเนอร์หน่อยดิ ใจบนด้วย
อ๋อนึกว่าอุ้ยผมผมยังไม่อุ้ยนะ
โอ้ยเฮียมันก็มาหัวเราะยาวเลย เพิ่งมาเพิ่งเด้ง สีไฟตาพ่อมันสีไฟ โน่นไปชวนไอ้ตัวเล็กเล่นเลย
เฮ้ยใกล้ยังใกล้ยัง
มาพี่พุ่งมาแล้ว
พูดมาแล้วแต่ปลาอยู่ไหนไม่รู้เฮีย
ไปอยู่นู่น
โอ้ยหางเหรอ
ไม่หาครับ